ว่าเกาะคำชะโนดแห่งนี้เป็นเกาะที่มีลักษณะแปลกไปจากเกาะอื่นๆครับทุกคน เนื่องจากเกาะแห่งนี้ไม่ได้เชื่อมกับแผ่นดินแต่กลับลอยอยู่เหนือผิวน้ำแทนครับผม ซึ่งถ้าหากบริเวณรอบๆเกาะแห่งนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น เกาะคำชะโนดก็จะสามารถลอยให้สูงขึ้นได้ครับ และเมื่อถึงฤดูกาลที่น้ำแห้งลงเนี่ยเกาะแห่งนี้ก็จะเคลื่อนต่ำลงว่างอยู่บนแผ่นดินตามปกตินั่นเองครับ ซึ่งจากการศึกษาพื้นดินภายในเกาะแห่งนี้นะครับก็พบว่าพื้นดินของเกาะแห่งนี้เนี่ยเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ครับที่ทับถมกันมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีเลยนะทุกคน จากเศษผงของซากพืชซากสัตว์ที่หล่นลงมาทับถมกันในแอ่งน้ำเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปมันก็จับตัวกันกลายเป็นดินในที่สุดครับ ซึ่งพื้นดินที่ถูกทับถมของเกาะคำชะโนดแห่งนี้เนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับบางช่วงเนี่ยก็จะหนาเพียงหนึ่งเมตร แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะหนาได้ถึงสามเมตรเลยนั่นเองครับ แล้วก็คุณลักษณะของรากต้นชะโนดที่เป็นไม้สัญลักษณ์ประจำเกาะแห่งนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แผ่ออกไปในแนวนอน แล้วก็เกี่ยวกันเอาไว้ทำหน้าที่อุ้มแผ่นดิน แล้วก็ช่วยกันพยุงให้เกาะแห่งนี้สามารถลอยน้ำได้นั่นเองครับทุกคน ดังนั้นนะครับจึงสามารถสันนิษฐานได้ว่าสาเหตุที่เกาะแห่งนี้สามารถลอยน้ำได้นั้น ก็เนื่องมาจากเกาะแห่งนี้มีน้ำหนักเบา และก็ไม่ได้ยึดติดกับพื้นดินด้านล่างของบริเวณแอ่งน้ำตรงนั้นนั่นเองครับผม นอกจากนี้นะครับบริเวณใต้เกาะลอยน้ำแห่งนี้ ยังเคยมีการสำรวจจากนักประดาน้ำมาแล้วนะครับโดยนักดำน้ำจากมูลนิธิสว่างเมธาธรรมสถานครับซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ดำน้ำลงไปบุกพิสูจน์นะครับว่าภายใต้เกาะแห่งนี้มีพื้นดินของเกาะที่เชื่อมต่อกับพื้นดินใต้ท้องแม่น้ำหรือเปล่า ซึ่งในการดำน้ำลงไปสำรวจครั้งนั้นนะครับยังไม่เคยมีใครเนี่ยกล้าที่จะทำมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าบริเวณรอบๆเกาะนั้นจะมีจระเข้คอยดูแลและปกปักรักษาอยู่ครับแต่ด้วยความตั้งใจที่ต้องการจะพิสูจน์ข้อสงสัยที่มีมาอย่างยาวนานนั้นเนี่ยนักประดาน้ำกลุ่มดังกล่าวจึงได้ตัดสินใจดำดิ่งลงไปสู่ดินแดนบาดาลใต้เกาะคำชะโนดทันทีครับถึงแม้ว่าจะมีความหวั่นๆอยู่ในใจก็ตามนะครับผมซึ่งหลังจากที่กลุ่มนักประดาน้ำเนี่ยได้ดำน้ำลงไปดูภายใต้เกาะแห่งนี้เป็นครั้งแรกและก็ได้กลับขึ้นมาเล่าให้ฟังดังนี้ครับเมื่อดำลงไปในน้ำประมาณสามเมตรเนี่ยก็พบว่าน้ำภายใต้เกาะคำชะโนดแห่งนี้ใสมากๆครับผมซึ่งสามารถมองเห็นสาหร่ายมองเห็นสัตว์น้ำแล้วก็รากไม้เนี่ยได้อย่างชัดเจนครับทุกคนและเมื่อดำลงไปลึกกว่าเดิมเนี่ยก็จะพบกับรากไม้มากมายครับที่โยงประสานต่อกันเป็นโพรงแล้วก็มีช่องว่างขนาดใหญ่พอที่จะสามารถว่ายทะลุเข้าไปได้ครับหลังจากที่ได้เห็นสภาพแวดล้อมภายใต้เกาะคำชะโนดแห่งนี้แล้วนะครับกลุ่มนักประดาน้ำ